ก่อนอื่นคือพ่อโจเพิ่นปูทางไว้ให้ เพิ่นปูทางไว้ให้ผม ผมอาจจะบางปูทางไว้ให้แล้วเราก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่
อีกอย่างก็กับถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ก็บ่มีแบบนี้
แล้วก็ งาน อันนี้คือคือต้องไปหนึ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อโจแล้วก็คนที่เพิ่นมารับสำคัญหมด ความสำคัญแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นแม่บีพ่อนนท์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งพ่อนนท์เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็หยังอยู่นะครับอุ๋งอิ๋งสำคัญยังไง คือไปเฮ็ดแนวทางไว้ให้เราเบิ่งแล้ว
ตัวอย่างที่ดี
ตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างดีฮะอันใดสิ่งดีเราก็เก็บมาปรับปรุงประสบการณ์เราน้องมานะก็ถ้าถ้าถาม ถ้าถามอันนี้ผมไปอยู่ผมก็ผมเฮ็ดงานผมมาเลี้ยงครอบครัวเนาะผมบ่ได้
ได้เรียนรู้ไปหลายๆอย่าง
ไปเรียนรู้ประสบการณ์ผมบ่ได้ไปแข่งนำไผผมก็เลย ผมก็เชื่อว่า ผมบ่ได้คิดร้ายปองร้ายนำผู้ใดและที่สำคัญครูบาอาจารย์ที่ทีมผู้บริหารอยู่ในนั้นเพิ่นให้เฮ็ดหยังผมก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ที่เพิ่นปูไว้แล้ว บางเทื่อมันมีเหนื่อยมีท้อมันก็ธรรมดาเนาะงาน บางครั้ง อืมมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดา แบบเบิดแล้วบัดทีนี้
เอาสายชาร์จมาเสียบอยู่
แบบเบิดแล้วทีนี้ สายชาร์จอยู่เทิงรถได้ล่ะได้เอาออกมาบ่อยู่หม้องหัวเสียบน่ะ
ปลั๊กสามตา
กุญแจ
ตกตามาแล้ว
รถอยู่พู้น
ปลั๊กสามตามีหรอบ่บ่มี
กับปัก 4,900คะแนนขอบคุณครับ เดี๋ยวสิเว้าความเป็นมาให้ฟัง
อยู่หน้าเรือน อยู่หน้าเรือนนี่มีปลั๊กสามตาอยู่
แล้วก็ ที่สำแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์คือจั่งใดรู้บ่
น้องบอกน้ำขิงเอามาให้
คืออั่นเพิ่นก็สิปลอบเรายามเราเมื่อยเราท้อจั่งซี้บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ค่อยเว้ากับแม่แม่จั่งใดเดะอือถือว่าเป็นความสำสำเร็จ และที่สำคัญคือที่อย่าลืมบ่ได้คือพ่อๆแม่ๆศิลปินสิโด่งสิดังได้ก็ต้อง
เขาเอิ้นน้ำขิงบ่ได้เอิ้นหนู
ต้องมีพ่อๆแม่ๆนะครับขอบคุณหลายๆที่รักและเอ็นดูบักหล้า
บ่ได้เอิ้นน้องเค ส
อือศิลปินเพิ่นว่าสิเสียงดีสิหล่อสิโด่งสิดัง ได้ก็ต้องถ้าบ่มี FC ก็ไปบ่ได้เพิ่นว่าขอบคุณนี่ล่ะมันเป็น บุญสงพงษ์กัน ตามันกลมดีวะหน่วยตา
หนูเซาตาตีบแล้วบอกได้บ่ตาย
นะครับนั่นล่ะ ไปวงสามมื้อแรกเนาะอยากให้เนาะอยากมาล่ะ
อยากมาแล้วว่าสิอยู่บ่ได้เนาะแต่เออ
อยู่บ่ได้
เบิ่งคลิปจั่งใดเหลือโตนหลานถือกะคุถือหยังย่างนอนอยู่หม้องห่มยางห่มต้นหมอกต้นไม้โอ้ยเป็นตาเหลือโตนคักแม่เด้
ซุมื้อนี้บ่ได้สนไผแล้ว โอ๊ย คือมื้อนี้มันก็เราโฟกัสที่งานเราก็แล้วงานเราก็เออ ไปหาอาบน้ำขึ้นรถนอน ถ้าไปรถบ้าน มันก็มันก็บ่ได้ยากเนาะเพราะว่าหน้าที่คือหน้าที่เราบ่ได้ไป ไปยุ่งยากนำผู้ใดแม่นบ่แม่แม่
ตอนไปน่ะตะกี้ก็เราไปก็ยามหนาวนี่ตั่ว
นะอืม
อืมยามหนาว
เดือนหน้าให้เราไป
เออยามหนาว
จะครบรอบสองปีสองปีน้องมานะได้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปไหนหนูจะไปไหน
นี่ล่ะก็คือ
เออเออ
คือที่แม่พ่อๆแม่ให้มานี่ผมก็อยากให้เฮ็ดอยากเฮ็ดให้เห็นว่าผมได้อิหยัง
เออเออ
ที่พ่อๆแม่ๆให้มานี่ มันไม่ได้ว่างเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อันคือผมผมบริหารจัดการเองเลยนะครับ อันนี้คือการเก็บเงินน้องมานะก็เก็บ เก็บ เก็บตังค์เองแล้วก็ทำเองแล้วก็ส่วนให้คุณย่าส่วนให้ครอบครัวใช้ก็มีวาระเป็นบางทีนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องอย่างน้อยผมก็ได้เฮ็ดให้ ตอนนี้ผมก็ได้เฮ็ดให้คุณย่าอยู่เฮ็ดให้น้อง อืมพ่อพ่อผมก็บ่ได้ค่อยมานอนก็พ่อมาอยู่อามาอยู่จั่งซี้มานั่งมาเล่นเพราะผมก็ไปเฮ็ดงานก็คือเฮ็ดให้ให้ปู่ให้ย่าก่อน ของผมมันจั่งทีหลังนะครับ คืออันนี้คืออีกความสำเร็จหนึ่งน้องมานะเฮ็ดถือว่าจะเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดให้ปู่ให้ย่าน้องมานะแต่สิเฮ็ดให้ตัวเจ้าของทีหลัง
เฮ็ดตามคำเว้าได้แล้ว
แม่น
ความฝันไปครึ่งหนึงแล้ว
ไผสิไปเชื่อไผสิไปเว้าเว้าตั้งแต่น้อยน้อยไผสิไปคิดว่าสิเฮ็ดได้เร็วปานนี้เนาะเว้าไปคนอื่นก็
แคทไปและเด้อขากล้อง
สิมาจับขากล้อง
อืม
ยิ้มดีเนาะบ่ไห้คือแต่ก่อน สวัสดีแม่ๆทุกท่านค่ะ
นั่นแหละยิ้มเก่ง
คนอุ้มมันบ่อยากไป เออบ่อยากไปแล้วคนอุ้มมัน
ตัวนั้นมันบ่ได้ดูดขึ้นนั่นได้สิ
คิด การ
คิดการไกลบ่ได้
กอคืออ่านบ่ออก
ใช่ดู
คำมันหลายอัน
เมื่อเมื่อวานนี่บอก
มื้อวานอะไร
มาดิเมื่อวานบอก
มื้อวานเป็นหยังครับนี่
เมื่อวานไปหารูปอยู่ในเต็นท์ไปถ่ายรูปนำ
อ๋อ
ตื่นเต้นอิหยังนี่คักติดตามแต่มื้อแรก
ขอบคุณหลาย ๆเลยครับ
คิดฮอดกางเกงนักเรียนเนาะแม่แม่ว่าซั่น
เจ้อ
สมัยตะกี้ค่อยใส่กางเกงนักเรียนนั่นบ่มีเงินซื้อกางเกงแม่แม่เอ้ยก็เลยได้ใส่กางเกงนักเรียน
แม่น
เสื้อผ้าก็ได้ใส่แต่ซ้ำตัวเก่าแล้วก็มีแต่ของอาเก็บให้ใส่บ่มีตัวใหม่ใส่หมู่จักเทื่อ
อืมมันคือความจริง แต่ว่ามันก็มีความสุข
อืม
แต่เราบ่ได้เนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้ไปเดือดร้อนไผ
แม่นเราก็มันมีความสุขมันบ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะเราก็เข้าใจเนาะว่าครอบว่าเราก็มีส่ำนี้เราก็เราพึงพอใจในส่ำนี้
แล้วบัดนี้มานะก็บ่ได้เป็นคนที่ว่า สิไปอิจฉาไผบ่ได้ไปอันนี้ว่า เออหลาคือบ่ได้คือเขาอิหยังบ่เคยมีจักเทื่อ
บ่ บ่เคยมีเว้าเดะแล้วก็ยามน้องนี่น้องอยากได้นั่นอยากนี่อาอาเออซื้อให้น้องมานะบ่ได้เคยว่า
บ่เคยขอแล้วก็บ่เคยเว้า
บ่เคยขอบ่เคยเว้าบ่เคยได้ยินว่า
บ่ได้เว้าว่าหลาคือบ่ได้
แม่น
น้องคือได้
อัน5,000คะแนนมาแต่ไสเข้าบัญชีหล้าแหม
นั่นๆๆๆไปแล้ว
ถามแม่เบิ่งติมีแม่ท่านไหนโอนให้หรือเปล่า
คือบ่ได้ผู้ใดยืมเงินนะ
หาพันคะแนนมีผู้ใดโอนมาเซอร์ไพรส์ลูกชายอยู่บ่มื้อนี้ลูกชายถามแค่ตั้งแต่เว้นๆพู้นน่ะก็เลยว่าบ่รู้เดะ
ตื่นขึ้นมามาแต่ไสวะ
ค่านอนเนาะ
คานอนหรือจั่งใดน้องว่านอนหลายหรือจั่งใด
อันนี้ลูกนะเคส
โอ๊ยคะแนนเข้าอีกแล้วแจ้งรายชื่อด้วยนะคะ
อย่าไปเอาบุกไปเอาไปเอา
อันนี้อันนี้ลาบูบู ลาบูบู
เอ้ย
อิหยังอั่นอิหยังบ่เคยได้กินก็ได้กินอิหยังบ่เคยได้ก็ได้เนาะอีหลีเดะคืออั่น
บัดนี้อั่น บัดนี้มานาก็เลย มาทดแทนให้น้องเจ้าชีวิตเจ้าของบ่เคยได้บ่เคยมี
แต่ว่า
พอน้องปางก็น้องคิงอยากได้หยังอ้ายก็หาให้บัดนี้
ให้เพราะว่าหยังรู้บ่แม่แม่หนึ่งล่ะหนึ่งแล้วนะ อันนี้คือพูดเลยว่าเขาเขาได้ก็ผมคือหนึ่งคือโทรศัพท์ก็ต้องเอาไปใช้นำการเรียนเพราะว่ามันเขาอ่านออกเขียนได้ คือน้องมานี่บ่ได้บ่ได้อ่านออกเขียนได้ปานนั้นแม่นบ่เราก็ไปตาลงทุนให้เขาอยู่เดะให้เขา เออ ให้ตั้งใจเรียนแต่ว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่เขาเราบ่ได้บ่ได้ให้ไปว่าว่าเออต้องเป็นนั่นเป็นนี่เด้อก็ให้เขาไป แค่บ่ได้ให้เขาเฮ็ดเดือดร้อนกับคนอื่นเนาะให้พ่อแม่ทุกข์ใจส่ำนั้นล่ะ อืมส่ำใดก็ดีใจเบิดให้เลี้ยงตัวเองได้เท่านั้นล่ะ
พากันอาบน้ำกุ้มปลาลูกคอกไผคิดฮอดบ่น้อ
ถือกับครูเรียกสามลาบกัน
ต่างคนเนาะก็ต่างแยกย้ายไปเติบโต อืมก็ถือว่าเราแยกย้ายไปเติบโตนี่ล่ะ คนเราก็ต้องทุกอย่างมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้า
โอ้เหมือนบ่ได้เที่ยวคิดถึง
อืม ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่อบอุ่นมากๆ หรือว่าเป็นโรงเรียนก็แล้วกัน อืม
แล้วก็จับตีลังกากัน
โรงโรงเรียนที่นี่ก็ยังเป็นโรงเรียนเสมอคือเพิ่นว่าล่ะ
บ่ได้ล็อกบ่ บ่ล็อกอยู่แม่นบ่บ่ได้ล็อกมัน
อันนี้
อันพักแล้วพักนึกว่าล็อกเอาบ๊ายบายแคทก่อนไปนอนบ๊ายบายแคทแคท
แต่ละพี่น้องในคลิปนี้
ไป
เออบ๊ายบาย
ขอฝากไว้ส่ำคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
หนูไปนอนแล้วนะ